They benefit from games.
แฮร์รี่พอตเตอร์จะต้องไม่ออกไปจากฮอกวอตส์
เดี๋ยวนะผิดเรื่องนะสวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Minecraft ครับ ตอนนี้เป็นตอนที่พิเศษครับคอนคิวเนี่ยแล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมรับชมอยู่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหน แต่ถ้าได้ลงก็แสดงว่าเจ๊ก๊อฟกลับมาแล้ว ลุงพีเล่นอยู่คนเดียวแล้วก็ map นี้เจ๊ก๊อฟเขาได้กล่าวไว้ รู้สึกว่าเจ๊ก๊อฟจะส่งจดหมายมาบอกว่าข้าวมันไก่ทอดถึงน้องพีที่รัก พี่ไปไกลแล้ว อยู่ที่เยอรมัน พี่ฝากน้องด้วย ให้คุณผู้ชมหลานๆทุกคนได้ดู map ที่พี่เล่นคนเดียว ไปเล่นตอนไหนเนี่ย พี่อยากให้น้องผจญภัยในโลกของพี่ ให้คุณผู้ชมได้รับชมว่า map ของพี่นั้นสวยมากแค่ไหนจากเจ๊กอบปอลอลุงพีเขียนเองเกิดเป็นว่าเจ๊กอบเขาฝากบอกให้ผมเนี่ยเล่นตอนที่เขาไม่อยู่ ซึ่งผมมาเล่นตอนที่เขาจะกลับมาแล้ว ก็เป็นว่าคุณผู้ชมมาชมกันดีกว่าฮะว่าเจ๊กอบเนี่ยเล่นไปถึงไหน แล้วก็จะมีความรู้สึกบรรยากาศดีๆที่เจ๊กอบได้เล่น Minecraft ครั้งแรก มาดูกันครับว่าบ้านของคนที่เล่น Minecraft ครั้งแรก อย่างเจ๊กอบนั้นจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมเริ่มมานะฮะก็รู้สึกว่าจะอยู่ไร่นาโอ้ของเจ๊ก๊อฟนะครับ รู้สึกว่าพี่แกนี่ โอ้จะสร้างล้อมรอบเลยนะครับ ดูตรวจสอบของกันนะโอ้โห อาหารนี่อุดมสมบูรณ์มาก <laughs> รู้สึกว่าพี่แกจะชอบในการปลูก <laughs> รักการปลูกมากจริงๆนะฮะ save ก็คือมา save ของเจ๊ก๊อฟซึ่งก็เลเวล16นะฮะเจ๊ก๊อฟก็ไม่ได้วาง torch ตรงนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าพี่แกจะสร้าง โอ้โห <laughs> โอ้ยาวเป็นหางว่าวเลย นี่จะไปต่อสุดถึงไหนเนี่ย โอ้โห ไปแตะขอบฟ้าวะเนี่ย <laughs> ถ้าพี่แกสร้างรอบนี้ได้พี่แกคงสร้างไปนานแล้ว ผมว่าพี่แกคงต้องสร้างแหละ โอเค คุณผู้ชมครับ เราจะกลับไปด้านในหมู่บ้านนะฮะ เดี๋ยวผมขอพิมพ์อะไรก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอะนี่ผมไม่มี permission เหรอกำอยากให้ดูบรรยากาศตอนที่สว่างสว่างเดี๋ยวผมไปนอนดีกว่า รู้สึกว่าเจ๊ก๊อฟสร้างที่นอนอ๋ออย่าบอกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมบอกอะไรก่อนคือผมไม่เคยได้เล่นไม่ได้ลองเข้ามาเล่นเลยนะฮะ อันนี้คือเพิ่งเข้ามาจริงๆ แล้วก็คือเจ๊ก๊อฟมีแขกไม่ได้รับเชิญเจ๊ก๊อฟสร้างสารนะ <laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะไอ้อะบุ๋งบุ๋งบุ๋งอะบุ๋งอุ้ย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 โอ้ยเจ๊ก๊อฟน่ารักมากเลย สร้างสระน้ำโอ้โหพี่แกยังไม่หมดนะ โอ้โหซอมบี้ถือด้วย โอ้โห นี่ผมตั้งชื่อที่นี่ว่าฟาร์มที่รักของเจ๊ก๊อฟนะฮะอันนี้ผมขอตัวอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าผมได้ยินเสียงเหมือน skeleton ยิงสายอู้นั่นไงไปแล้ว ไม่อยู่ดีกว่าโอเคงั้นผมเข้าบ้านก่อน ผมว่านี่มันไม่ใช่บ้านนี่คือคอนโดนะฮะ คอนโดโอ้โหเอาเข้า ภายในคอนโดของเจ๊ก๊อฟนะฮะดูจากท่าทางแล้วเตียงนอนก่อนเลยวุบ5 5 5แล้วทำไมจะเกิดด้านนอก จะมาเกิดด้านนอกเตียงเจ๊ก๊อฟบ้านเจ๊ก๊อฟอาถรรพ์ป่ะเนี่ยเฮ้ย โอ้นี่ มันเล่นผมแล้วไง โอ้ทองเจ๊ก๊อฟเจอทองกูทองเจอทองเร็วมากอะ เล่นครั้งแรกเจอทองผมนี่กว่าจะเล่นครั้งแรกได้กว่าเล่นครั้งแรกนี่กว่าจะเจออุ้ยกว่าจะเจอทองนี่ยากมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะโอเค ดูซิว่าข้างบนนี้เป็นยังไงอ๋อชั้น2นะฮะพี่แกสร้างอยู่ชั้นไหนนะ โอ้โหน่ารักมากบันไดนะฮะเห็นแล้วก็คิดถึง โอ้ยโอ้โหพี่แก มีคนเช่าห้องด้วยโอ้โห 2-3 คนนี่ฉันมาเก็บค่าเช่าห้องจ้ะ นี่ ได้มา1อันนะครับ เราก็อันนี้ต่อเลยนะฮะโอเคตรวจสอบต่อนะฮะไม่มีอะไรนะเป็นห่วง รู้สึกว่าจะสิ้นสุดสำหรับคอนโดของเจ๊ก๊อฟแล้วนะฮะชั้นสุดท้ายนี่คือเป็นชั้นรักเธอหรือเปล่าไม่ใช่พูดเพ้อเจ้ออย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม มาดูซิชั้นอะไรเนี่ย ทั้งหมดมี3ชั้นนะครับรู้สึกว่าสูงมากๆเลยไม่รู้พี่แกนะจะสร้างให้ใครเช่าหรือเปล่าแต่ที่รู้คือผมละหนึ่งชั้นชั้นหนึ่งแหละโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอตรวจของกันนะครับโอ้รู้สึกว่าพี่แกนี่เก่งในเรื่องของการขุดดินมากโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างครับเพื่อไปตรวจสอบนะครับว่าพี่แก อ๋อยังมีอีกนะฮะฟาร์มนะครับ ระดับนี้ยังมีอีกนะระดับพี่แกแล้วนะเก่งในเรื่องการทำไร่ทำนาอยู่แล้ว อ๋อ นี่บ้านไหนเนี่ยอ๋อ อ๋อ อ๋อมีทางลับนี่ <laughs> มันลับตรงไหนแล้วเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมเพื่อไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมจะตรวจสอบดูด้านล่างนะครับว่าพี่แกโอ้ย โอ้โห ฆ่ากันชัดๆเลย <laughs> โอ้โหอ้าวที่ขุดก็ไม่มีอีก พี่แกสร้างไว้เพื่อ ให้ทำลายน้องตัวเองใช่ไหมเนี่ย มันน่าเศร้านะคุณผู้ชม มืดก็มืดพี่แกมองได้ไงเนี่ยลงมาขุดได้ไงเนี่ย โอ้ย ไม่มีนะฮะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับมีประตูขั้นเล็กๆนะฮะ พี่แกคงใช้ทฤษฎีการจำทางอย่างที่ผมบอก เรื่องของการวางเอาไม้มาวางไว้ในทางกลับบ้านได้รู้ว่านี่คือทางกลับบ้าน โอเคดูจากฝีมือการเล่นของเจ๊ก๊อฟแล้วถือว่าผ่านในมาตรการของ LeePungg Survival Kit นะฮะซึ่งหาซื้อได้คือนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลุงพีทำหนังสือ Minecraft ก็จะมาวางกันอีกทีนึง ถ้ามี โอเค อ่ะโดยภาพรวมแล้วนะครับผมไม่มีอะไรจะบอกมากมันเป็นความรู้สึกดีๆที่ได้เห็น บ้านพี่ของผมซึ่งพี่ของผมเป็นเล่นครั้งแรกแล้วสร้างได้อลังการ ส่วนผมเองก็สร้างได้อย่างกับรูหนูแล้วก็ <laughs> มีแต่ดินอย่างเดียวโอ้ my god นะฮะก็คุณผู้ชมครับคงไม่มีอะไรมากครับผมมาให้มากที่สุดคือแค่นี้แล้วก็ฝากความรู้สึกเขาเรียกว่าฝากความทรงจำดีๆที่เจ๊ก๊อฟได้เล่น Minecraft ครั้งแรกผมจะตั้งชื่อนี้ว่าอ้าวไม่รู้เลยว่าผมไม่ตั้งหน่อยให้คุณผู้ชมตั้งคิดว่ายังไงกับบ้านนี้แล้วก็ น่าจะชื่อคอนโดชื่อบ้านว่าอะไรแล้วก็รายชื่อทั้งหมดเนี่ยก็จะให้เจ๊ก๊อฟเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจ๊ก๊อฟก็จะมาพูดมาคุยกันด้วยเอาเป็นว่าเจอกันอีกทีนะครับเดือนสิงหาเจอเจ๊ก๊อฟแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับลุงพีกับเจ๊ก๊อฟจะมาพร้อมกันแล้วก็ซีรีส์อะไรนั้นก็ต้องรอดูต่อไปแต่บอกไว้เลยว่าสนุกแน่นอนครับ แล้วก็โอเคผมก่อนอื่นผมตรวจสอบก่อนพี่แกจะทิ้งโน้ตอะไรไว้อยู่หรือเปล่าวะพี่
แฮร์รี่พอตเตอร์จะต้องไม่กลับไปที่ฮอกวอตส์
ผมว่าไม่ใช่อันนี้แหละไม่ใช่แล้ว รู้สึกว่าที่อยู่พี่แกนี่รู้สึกอุดมสมบูรณ์มากเลยนะแล้วก็สวยงามมากด้วย เพราะว่าดูจากด้านซ้ายด้านขวาแล้วนะฮะ สุดยอดมากนะครับตรงนู้นเนี่ยก็ สวยงามจริงๆคือผมชอบสไตล์การปลูกข้าวของเขานะเพราะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับปลูกล้อมเลยนะครับมีอะไรที่เป็นพื้นที่นะฮะปลูกได้พี่แกปลูกหมดเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคืออาณาจักรนี้จะเป็นอาณาจักร farmland คือดูแนวๆแล้วเนี่ยพี่แกวางน่าจะ ใช่ <laughs> น่าจะใช่ละ cobblestone วางแหมะไว้อย่างเงี้ยคงจะใช่แหละพี่แกคงจะแบบว่าคือแบบไม่มีเวลาทำก่อนไปคุณผู้ชมนะให้ฝันพี่แกเป็นจริงหน่อยพูดมันก็ว่าอะไรเลยโอเค ก่อนอื่นเลยผมก็จะวางดินตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะให้ฝันพี่แกเป็นจริงเสียทีนะครับ โอ้ที่บ้านดินเยอะมากไม่ต้องห่วงเลยจริงๆนะอะไรเนี่ยเอ้า ฮะโอเคก็จะทำให้ ปลูกไร่ปลูกนาให้พี่แกหน่อยแล้วครับพี่แกจะได้กลับมาแล้วก็เห็นว่าโอ้ marvelous so beautiful คุณผู้ชมจริงไหมล่ะฮะ แบบก็ย้อนรอยตัวเองนะเวลาที่ตัวเองเล่นครั้งแรกเนี่ยโอ้โหไม่สวยอ่ะแต่ก็เป็นความรู้สึกความทรงจำดีๆถ้าเจ๊ก๊อฟได้กลับมาเห็นน้ำตาคงแตก <gasps> แกเอาของฉันไปไม่ใช่เราก็ไปอย่าไปว่าร้ายเขาเลยเนี่ย นะฮะอ่ะ คงจะพอแค่นี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวที่เหลือให้พี่แกมาทำเองกลัวไปทำอะไรสุ่ม4สุ่ม5สุ่ม6สุ่ม7สุ่ม8เนี่ยเดี๋ยวพลาดไปพี่แกก็มา บ่นอีก คนเป็นน้องจะเข้าใจนะ คนเป็นพี่ไม่รู้สึก คนเป็นน้องจะเข้าใจว่าโดนพี่ว่าแล้วมันเป็นยังไง ทำไมลุงพีต้องทำหน้าแบบ คือเขาเรียกว่าสื่อ emotion คุณผู้ชมเขาเรียกว่า emotion นะฮะเรียกว่าการแบบว่าแสดงความรู้สึกนะครับ นะ emoticon อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันส่งสติกเกอร์เลยไหมอ่ะ ผมว่าเอา อ่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน ล้อมรอบล้อมรอบอ่ะเอาให้หมดเอาให้หมดดินที่ตัวเองมีแล้วกันนะฮะ รู้สึกเมาส์ของผมเนี่ยจะคลิกไม่ได้แล้วจะก็กลับมาปุ๊บเมาส์ของผมเนี่ยสบายสบาย
ด็อบบี้เป็นห่วงแฮร์รี่พอตเตอร์
จะเป็นห่วงอะไรด็อบบี้
คุณคือใคร
ฉันชื่อว่าพี
โอ้ พี
อู้ เฮ้ย เฮ้ย มันน่าจะเหมือนฮาร์เวดมูนนะกดค้างปุ๊บแล้ว ต่อแถวแถวพรึดเลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาต้องวางอย่างนี้ มันน่าเบื่อคุณผู้ชม อ่ะ โอเคฮะ โอเค โอเค สานฝันจะกลับต่อแล้วโอเคหมด ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับวิดีโอต่อไปซีรีส์ต่อไปนะฮะพบกับความสนุกสองพี่น้องลุงพีกับเจ๊ก๊อฟแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยครับวันนี้ความทรงจำดีๆแล้วก็ CONFUSE MINECRAFT คงจบเพียงเท่านี้ครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามี CONFUSE MINECRAFT อีกก็คงจะเป็นภาค3ก็ดูกันว่าใครจะมาเล่น CONFUSE MINECRAFT 3 อาจจะเป็น ดารานะฮะจะมีไหมอันนั้นก็ฝันไปนะฮะเราก็ฝันไปอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับกับซีรีส์ Pixelmon แล้วก็ Forgotten Island นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กด love love ก็คือไลค์ชอบ love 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 ก็คือไลค์แต่ love จริงๆคือ love LeePungg นั่นแหละนะฮะโอเควันนี้ลุงพีขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ก่อนอื่นจะจบลงด้วยสง่างาม <laughs> กับเวล17คือลุงพีจะขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับแล้วก็มองมาลงด้านล่าง แล้วก็จะบอกว่าฉันคือบรูซเวย์น เอาล่ะคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ อย่าลืมนะคอมเมนต์บอกด้วยว่าจะตั้งชื่อนี้ไอ้บ้านนี้ว่าอะไรก็บอกกันมาเยอะๆนะฮะก็อันไหนถูกใจอันไหนคุณผู้ชมก็ดูแล้วกันว่าเอ้ยอันนี้ชื่อนี้ก็ไลค์ให้เขาด้วยไลค์คอมเมนต์ให้เขาด้วยแล้วก็อย่าลืมนะไอ้คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ